สวัสดีจ้า วันนี้เป็นงานวันเด็ก พาน้องนามิมาระบายสีจ้ะ ที่ซุ้มเขาจัดงานวันเด็กก็มีของเล่นหลายๆอย่าง มีระบายสี มีโยนห่วง มีตักไข่ มีอะไรกิจกรรมมากมายค่ะ คนมาเยอะแยะเลยค่ะ คนมาเยอะแยะเลย เพื่อนๆพี่ๆเขาก็ระบายสีกันค่ะ ทุกคนจะชอบระบายสี <coughs> กลุ่มๆเด็กๆก็ชอบค่ะ ระบายสีกัน กิจกรรมวันเด็กจ้า ทุกคนดูแต่งตัวสวยน่ารักกันจ้ะ อันนี้นักเต้นจ้ะ นักเต้น นักเต้นตัวน้อยๆ อีกหน่อยก็ขึ้นการแสดง แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นการแสดงก็มาระบายสีก่อนจ้ะ นี่คุณครู คุณครูน่ารักใส่ชุดนักเรียนด้วยจ้ะ นี่ทุกคนก็ชอบค่ะ เด็กๆเขาชอบกัน ระบายสีนะคะอารุณามิทำเสร็จหรือยัง อ้าว เสร็จแล้ว เอาสวยจังเลยค่ะ น้องนามิเสร็จแล้วจ้าทุกคนกำลังเข้ามาในงานจ้ะ มีซุ้มหลายซุ้ม ที่จัดให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ ที่จัดให้เด็กๆได้แสดงความสามารถของแต่ละคนนะนี่ดูของคนนี้ระบายสี เด็กๆอนุบาล นี่อะไรรุ่นพี่ๆและสวยแล้ว เริ่มระบายสวยแล้วกิจกรรมวันเด็กจ้ะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมมากมาย ตอนนี้ตอนเช้าๆค่ะ ก็เลยยังไม่เปิดงาน ยังไม่ได้แสดง ยังไม่ได้เต้นนะคะ อันนี้ก็พากันมาอยู่ซุ้มมาทำกิจกรรม ที่ทางคณะคุณครูเขาได้จัดไว้ค่ะ อันนี้เด็กๆกลุ่มนี้เขาจะชอบมาก เขาจะตำส้มตำทำขนมครกขายหม้อข้าวหม้อแกงค่ะ ขายข้าวหม้อแกงมีของเล่นหลายอย่าง อันนี้ไม้จะเป็นตัวต่อจ้ะ ตัวต่อไม้ แล้วก็กระบอกไม้ไผ่ไว้ ให้เด็กๆได้เล่นกัน อันนี้น้องนามิมาระบาย ระบายตัวการ์ตูนแล้วค่ะ จะสวยไหมเนี่ย เปื้อนไปหมดแล้ว นี่แหละค่ะ งานวันเด็กวันนี้ก็มาให้รับชมบรรยากาศประมาณนี้ขอบคุณค่ะ